สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM สติ๊กเกอร์นะคะ วันนี้มี Ford Ranger มาใส่ ดี วี ดี Android หน้าจอตัวนี้กี่นิ้วคะ สิบ นิ้วเนาะ
สิบนิ้วค่ะ
สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเล่น Android ได้นะคะ ในจะมีแอปพลิเคชัน YouTube อะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ Play Store ด้วยเนาะ Play Store ก็อยู่ในนี้เลย เพียงแค่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi มือถือนะคะ ตัวนี้งานจะเรียบร้อยนะคะ เราประกอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต้องรื้อหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประกอบงานเรียบร้อยนะคะ โดยช่างชำนาญการเนี่ยค่ะ โค้งเว้าอะไรเรียบร้อยหมดนะคะ เข้าไปในบล็อกของเขาเลยนะคะ ตัวนี้สามารถ control พวงมาลัยได้ปกตินะคะ เออ ตอนนี้เปิดเพลง ความไวของการเล่นเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับเน็ตมือถือเราด้วยนะคะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด แจกโบนัสพิเศษที่ยิ่งเก็บยิ่งช็อปยิ่งลด
ทำจอใหญ่ได้ด้วยนะคะ
ไปดูกันเลย
แค่เก็บ Lazada โบนัสและช็อปสินค้า
ข้ามก่อนอันนี้คืออะไร เรามีเพลง อ่า นะคะ โอ้ยแสงเข้านะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากติดตั้งนะคะ สามารถติดต่อร้าน MAM สติ๊กเกอร์ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนี้ control พวงมาลัยนะคะ เนี่ยขึ้นลงได้ปกตินะคะ เปิดหน้า home อีกทีก็ได้ค่ะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างหน้า home อ่า ก็จะมีเห็นไหมคะ มี Play Store สามารถโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มี Google Home อยู่ในนั้นเรียบร้อย มี จี พี เอส นำทางด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อได้นะคะ มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ปกตินะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ MAM สติ๊กเกอร์ Lampang สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ